แหมจริงๆ เนี่ยที่เห็นนี่มีแต่ปลาตะเพียนนั่นน่ะ นะฮะส่วนปลานิลเนี่ย ส่วนปลานิลเนี่ยมองมองไม่เห็นเลยนะปลานิลนี่อู้ตัวแค่ แค่แค่สามนิ้วอ่ะสามนิ้วก็ประมาณนี้เองนะสามนิ้วน่ะสามนิ้วก็ประมาณนี้เองเนี่ยปลานิลน่ะ เนี่ย ตั้งนานแล้วกี่เดือนนั่นเนี่ยนะฮะก็ยังแค่สามนิ้วอ่ะเนี่ย นะแค่สามนิ้วเองอ่ะ แต่ว่า แต่ว่าปลาตะเพียนนะปลาตะเพียนปลาตะเพียนนี่ขึ้นมาสี่นิ้วแล้วนะขึ้นมาสี่นิ้วห้านิ้วแล้วอ่ะขึ้นมาห้านิ้วแล้วนะขึ้นมาห้าแล้วอ่ะ ปลาตะเพียนเนี่ยที่เห็นเห็นนี่นะห้าแล้วนะ แต่ปลา ปลาแต่ปลานิลน่ะแค่แค่นี้เองแค่สามเองแค่สามนะแค่สามนิ้วเองนะตั้งนานแล้วนะที่ผมนั่งมองนั่งมองนั่งมองนี่นะไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ ผมสังเกตไงผมชอบสังเกตอ่ะ นั่นแหละ แค่สามเองอ่ะนะครับแค่สามเองแต่ ผมก็ยังเอะใจอยู่ว่าทำไมทำไมก็โตเร็วจังนี่ตัวนี้อ้วนตับเลยนี่นี่นี่อ้วนมากเลยนี่นู่นนั่นตัวนั้นอ้วนด้วยนะอ้วนตับเลยนะอ้วนตับเลย เออเขากินอะไรมาทำไมอ้วนตับอ้วนหรือมันไข่เอ๊ะแต่ตัวขนาดนี้ไม่น่าไข่เนาะ ใช่ป่ะไม่น่าไข่สิ มันต้องตัวใหญ่กว่านี้หรือเปล่านี่นี่นี่นะเนี่ย ตอนเนี้ยตอนนี้ ตอนเนี้ย มัน แต่ท้องทุกตัวเลยนะทุกตัวเนี่ยทุกตัวเนี่ยดูท้องเลยสังเกตที่ท้องสังเกตเราสังเกตที่ท้องที่ผมมองนะที่ผมมองสังเกตที่ท้องอ่ะ เห็นไหมเขาท้องตรงเหมือนเหมือนไข่อ่ะเออเหมือนเออเหมือนเขาตั้งไข่นั่นแหละนะฮะเหมือนก็เหมือนเขาท้องอ่ะเออนั่นแหละ เออไม่รู้เขาไปได้กันตอนไหนไม่รู้ <laughs> เออจริงๆนะเนี่ย ทั้งนั้นเลยเนี่ยทำไมท้องก็ตรงหรือว่า หรือว่าธรรมชาติของเขาคือปลาโตขึ้นมาหน่อยเขาก็เขาก็ท้องแล้ว เนี่ยทุกตัวเลยเนี่ยทุกตัวเลยที่ผมเห็นเนี่ยเนี่ยทุกตัวเลยเนี่ยทุกตัวเลยน่ะท้องก็เนี่ยท้องก็อ้วนมากเลยมันเหมือนไข่อ่ะ เหมือนท้องก็ไข่นั่นแหละนะครับท้องก็ไข่เนาะ เราก็ไม่รู้แต่ว่าแต่เขาอ้วนน่ะอ้วนแล้วท้องเขาเราดูจากท้องท้องก็ตึงๆอ่ะ นะท้องท้องท้องเขาจะใหญ่นะฮะท้องท้องท้องเขาจะยาท้องเขาใหญ่แล้วก็ยานนะฮะถ้าท้องเขาใหญ่แล้วยานนั่นนั่นแหละไข่ นะไข่คือว่าพูดง่ายๆก็ตั้งท้องนั่นแหละนะคือก็ตั้งท้องนั่นแหละ นะครับไม่รู้เขาได้ไม่รู้เขาไม่ได้ไม่รู้ว่าเขาได้เขาเขาไม่ได้กันตรงไหนตอนไหนไม่รู้อ่ะเลยนั่นแหละ อะไรโตนิดเดียวท้องแล้ว <laughs> เอาดูจากตัวตัวเมีย นี่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยสังเกตดูดิ ผมเนี่ยผมสังเกตดูนะ ผมว่าพี่ๆน่าจะสังเกตออกนะ เนี่ยเดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก เนี่ยท้องเนี่ยเห็นไหมป่องเลยนะป่องเนี่ยนะท้องท้องตึงเลยนะนี่นะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมทุกเนี่ยทุกตัวเลยเนี่ยตัวขนาดเนี่ยทุกตัวเลยนะป่องหมดเลยป่องหมดเลย นั่นเขาหมายความว่าเขาตั้งท้องนั่นเขาคือว่าพูดง่ายๆปลาไข่ปลา ปลาไข่แล้วล่ะนะฮะปลาไข่ครับปลาไข่นะครับผมเนาะ อืมแต่ปลานิลเห็นไหมเห็นเห็นปลานิลไหมปลานิลตัวเล็กๆเอง นะครับปลานิลตัวเล็กๆเองนะฮะนะปลานิลตัวเล็กๆเองนะครับ แต่แต่ว่าปลาตะเพียนนี่คือเนี่ยเขา เขาเขาพูดง่ายท้องยานนะฮะท้องท้องยานท้องยานเลยแหละนะครับผมเนาะ นะครับ นั่นแหละ นั่นแหละ อืม ถึงไม่แปลกเลยนะถึงไม่แปลกนะที่เขาจะ ที่เขาจะเอ่อแพร่อ่าพูดง่ายๆพูดง่ายๆเขาจะได้เขาเขาจะแพร่เร็วเนาะเขาจะแพร่เร็วอันนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย นะครับไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ว่าปลานิลนะฮะไม่ว่าปลานิลปลาตะเพียนหรือปลาอะไรแล้วแต่เนาะแต่แต่ที่แพร่ อ่าที่ว่าออกลูกเร็วเนาะท้องเร็วก็คือว่าปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลเนาะที่เราเห็นเห็นกันนะเนาะนะที่เรารู้ๆกันนะนะ นะปลาอ่าอ่าปลาปลานิลนี่คือ ปลานิลนี่คือว่าเขาเขาแพร่เร็วอยู่แล้วปลานิลนะครับ ปลานิลนี่คือแพร่เร็วนะครับ นะฮะตัวตัวตัวนี้หนึ่งเขาก็ท้องแล้วอ่ะแล้วเขาก็ แพร่พันธุ์ได้เร็วพูดง่ายๆแพร่พันธุ์ได้เร็วนะครับผมเนาะ แต่ว่า แต่ปลาตะเพียนนี่เขาก็แพร่เร็วเหมือนกันนะฮะแพร่เร็วเหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือปลาอันนี้ที่เห็นเนี่ยคือปลาไอปลาตะเพียนนะเนี่ยเออไม่ใช่ปลาตะเพียน ปลานิลนะฮะเห็นไหมตัวเล็กๆเองเนี่ยตัวไม่ได้ใหญ่เลยนะตัวไม่ได้จ้ะ นี่เห็นไหม เนี่ย ตัวไม่ได้ใหญ่เลยแต่ปลาตะเพียนน่ะเขาตัวใหญ่ ไม่รู้แล้วก็เขาก็ให้อาหารนะ